สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เข้าสู่เกมที่ สิบ แล้วประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่สเปเซียเปิดบ้านแพ้กับลาซิโอไป หนึ่งสอง ห้า เกมนี้ ทีมเยือนได้ สอง ประตูจากทางซิโร อิมโมบิเล่กับเซอร์เกย์มิลิโควิชซาวิชส่วนเจ้าบ้านได้ หนึ่ง ประตูจากทางเอมบาลาเอนโซล่านั่นเอง ยูเวนตุสก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะโตริโน่ไป สองหนึ่ง เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ จากนิโคลัส เอ็นคูลูก่อนที่เจ้าบ้านจะมายิงแซง สอง ลูกด้วยจากเวสตัน แมคเคนนี่กับทางเลโอนาร์โด โบนุชชีปิดท้ายกันที่อินเตอร์มิลานก็เปิดบ้านเอาชนะโบโลญญาไป สามหนึ่ง ครับ วันนี้เจ้าบ้านได้ สามประตูจากโรเมโล ลูกากู แล้วก็อาคราฟ ฮาคิมีครับเหมา สอง เมตร ส่วน หนึ่ง ประตูของทีมเยือนก็ได้มาจากเอมมานูเอล วิกนาโตนั่นเอง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งยังคงเป็น เอ ซี มิลานฮะที่เก็บไป ยี่สิบสาม คะแนน อันดับสองเป็นอินเตอร์มิลาน ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสามยูเวนตุสแชมป์เก่ามี ยี่สิบ คะแนน อันดับสี่ซาซูโอโล สิบแปด คะแนน อันดับห้า อันดับหก อันดับเจ็ด ครับ สามทีมนี้นาโปลีโรม่าลาซิโอมีทีมละ สิบเจ็ด คะแนน อันดับแปดเฮลัสเวโรนา สิบห้า คะแนน อันดับเก้าอตาลันตา สิบสี่ คะแนน อันดับสิบก็โบโลญญาที่เก็บไป สิบสอง คะแนนไปที่อันดับ สิบเอ็ด แล้วก็ สิบสอง ครับ สองทีมนี้ซัมโดเรียกับไกอารี่มีทีมละ สิบเอ็ด คะแนน อันดับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อย่างอูดิเนเซ่ เบเนเวนโต แล้วก็สเปเซียมีทีมละ สิบ คะแนน อันดับ สิบหก ปาม่ามี เก้า คะแนน อันดับ สิบเจ็ด ฟิเรนติน่า แปด คะแนน แล้วก็มาถึงโซนตกชั้น สาม ทีมสุดท้ายฮะ อันดับ สิบแปด โตริโนมี หก คะแนน อันดับ สิบเก้า เจนัว ห้า คะแนน แล้วก็บ๊วยเป็นโคโตเน่ที่เก็บไป สอง คะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวหน่อยดีกว่า ยังคงเป็นสลาตัน อิบราฮิโมวิชที่ยิงไป สิบ ประตู แล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากสุดก็เฮนริก มคิทยานกับเฟเดริโก เคียซาที่จ่ายไปคนละ สี่ ลูก และเดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดที่สิบครับ ประจำวันอาทิตย์ที่ หก ธันวาคมก็จะมีเวโรนาพบไกยารี ปาม่าเปิดบ้านเจอเบเนเวนโต โรม่าพบซาซูโอโล อูดิเนเซ่เจอกับทางอตาลันตา โคโตเน่พบนาโปลี แล้วก็คู่ดึกเป็นซามโดเรียเปิดบ้านเจอกับเอซีมิลาน ส่วนคู่สุดท้ายของนัดที่ สิบห้า ก็จะเตะคือวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารที่ แปด ธันวาคม ฟิเรนติน่าก็จะเล่นในบ้านพบกับทางเจนัว